สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sapporo fifty Days Report เมย์ค่ะ
ริบบิ้นค่ะ
กำลังจะไปพิชิตยอดเขา Maruyama กัน
เริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
อิคิมาโช
Let's go คุณผู้ชมคะระหว่างทางขึ้นเขา Maruyama แห่งนี้นะคะก็จะมีโอจิโซซังหรือว่าพระพุทธรูปหินนะคะ
อืม
ที่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมีเพียง แปดสิบแปด รูปเท่านั้นค่ะ
พอมีคนที่ศรัทธาเพิ่มมากขึ้น เขาก็จะเอาพระพุทธรูปเนี่ยมาตั้งเพิ่ม ตั้งเพิ่มเรื่อยๆ จนตอนนี้มีมากกว่า สองร้อย องค์แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลย เฮ้ย ริบบิ้น อันนี้คือพระพุทธรูป
โอจิโจซัง
องค์ที่ แปดสิบแปด หรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
ริบบิ้นไหนดูสิ
ถ้าตรงฐานพระพุทธรูปน่าจะมีบอกอยู่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาถึงพระพุทธรูปหินองค์สุดท้ายแล้ว
ในที่สุด อีกนิดเดียวเราจะขึ้นไปถึงยอดแล้วจริงๆค่ะ
อีกนิดเดียวเท่านั้น
อีกนิดเดียวเท่านั้นไปเดินกันต่อเลยดีกว่า
โอ้งั้นเดี๋ยวต่อกันค่ะคุณผู้ชมใกล้แล้ว
ไป
โอ้ยในที่สุด
เราก็ขึ้นมาถึงยอด
ยัตตา โอเค โอ้โห
งาม
เดี๋ยวดู view ฝั่งนี้ก่อน
สวยมาก
สวยมากจริงๆค่ะ
ส่วนเนื่องจากหิมะเพิ่งตกนะคะ เมืองก็เลยอาจจะยังไม่เป็นแบบสีขาวโพลนอะไรขนาดนั้น
ใช่ ดูมีความเป็นหมอกเป็นไอให้ได้เห็นนะคะ
ก็
และตอนนี้เราก็จะได้มานั่งพักทานข้าวชมบรรยากาศเป็นที่เรี่ยบร้อย
ใช อ่ะ ริบบิ้น อันนี้คืออะไรเนี่ย
อืม
เห็นตัวเลขตรงนี้ไหม
ใช่เลยเสานี้นะคะ มีตัวเลขกำกับบอกว่าตอนนี้เราอยู่สูง สองร้อยยี่สิบห้า เมตร อือฮึ
จากพื้นดิน
อืม
นะ
เดี๋ยวกินกันหน่อยดีกว่า อ
อืืม
ม ไข่หวาน
ดูน่ากินมากเลยจริงๆ
หวานและอร่อยมากๆ อืม
นี่ ข้าวปั้นรูปน้องหมา
อร่อยมากเลย ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นมาบนยอดเขา Maruyama แห่งนี้นะคะเตรียมอะไรมาทานแบบนี้
อืม
มันมีคุณค่าต่อจิตใจจริงๆ
จริงๆ
บอกว่าเราทำสำเร็จแล้วขึ้นมาถึงยอด แล้วก็มาเพลิดเพลินพักผ่อนกันบนนี้ได้
ถูกต้อง เอาละค่ะคุณผู้ชม ทริปการพิชิตยอดเขา Maruyama ของเราในวันนี้ก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าทริปหน้าของเราจะไปสนุกที่ไหนกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามได้ในอาทิตย์หน้าเลยค่ะ
หรือถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามการเดินทางของพวกเราแบบรายวัน ก็สามารถติดตามได้เลยที่ Facebook และ Instagram ของ Daisuki Samurai Japan
ไดสุกิซามูไรเจแปนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่มาตาเน่
มาตาเน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ